แอนนาเสือ ตื่นเต้นได้เจอ “ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์” มิสยูนิเวิร์ส ปี 1988 พร้อมให้กำลังใจเพื่อไปคว้ามง 3 วันนี้ 2 สิงหาคม 2565 ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล เจ้าของมงกุฎ Power of Resilience แอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 พร้อมเพื่อนๆ ในทีมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 นิโคลีน ลิมศนุกาญจน์ รองชนะเลิศ อันดับ 1 รองชนะเลิศ อันดับ 2 อาย กัญญาลักษณ์ หนูแก้ว โอปอล สุชาตา ช่วงศรี รองอันดับชนะเลิศ 3 และเรเน่ เรนิตา เวโรนิก้า ปากาโน รองชนะเลิศ 4 ได้พบปะพูดคุยกับ “ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์” นางงามจักรวาล 1988 ทั้งนี้ ภายหลังการพูดคุยแอนนา เปิดเผยว่า ตัวเองตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสเจอ “ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์” มิสยูนิเวิร์ส ปี 1988 ตัวเองได้ถามวิธีการเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อไปคว้ามง 3 ให้ไทย และยอมรับว่าตัวเองมีความคิดเห็นตรงกันคือเรื่องของการศึกษา และตัวเองมองว่าบนเวทีโลกภาษาไม่ได้สำคัญ แต่ขึ้นอยู่กับความมั่นใจเท่านั้น แต่ไม่ใช่ตัวเองจะไม่สนใจเรื่องภาษาเลย ซึ่งยังคงต้องฝึกและศึกษาเพิ่มเติม ตัวเองได้พลังจากพี่ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์เป็นอย่างมาก พร้อมบอกตนเองว่าน่ารักและให้กำลังใจ เพราะรู้เบื้องหลังชีวิตของตัวเอง ด้านแฟนคลับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ตัวเองมีความมั่นใจยิ่งขึ้น แอนนากล่าวแอนนายังบอกอีกว่า คุณแม่ได้รับรู้แล้วว่าตัวเองได้เป็น MUT 2022 ซึ่งบอกกับตัวเองว่าดีใจด้วยนะ แม้จะเป็นคำสั้นๆแต่แอนนาก็เข้าใจความหมายว่าแม่พูดมาจากใจ ขณะเดียวกันยังไม่มีโอกาสได้เจอคุณพ่อคุณแม่ แต่ล่าสุดในวันพรุ่งนี้ จะเจอกับคุณพ่อและผู้ว่ากทม.เลยอยากให้แฟนคลับติดตามแอนนาได้เห็นคอมเมนต์ในโลกโซเชียลที่แฟนๆพิมพ์ถึง แต่ตนก็มีวิธีดึงตัวเองออกมาจากคำพูดแย่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นติเพื่อก่อมากกว่า และเมื่อโดนขุดเรื่องศัลยกรรม ตนมองว่าถ้าทำแล้วและทำให้มั่นใจตนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งตนทำเพียงจมูกนออย่างไรก็ตามแอนนา เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 บอกว่าดีใจนางเอกสาวเบลล่า ราณีเข้ามาคอมเมนต์ ตนยังไม่มีโอกาสได้เจออีกฝ่าย ซึ่งตนก็อยากที่จะพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับการทำงานในวงการงอ แอนนาเสือ MUT 2022 ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ภาพวิชาญโพธิ์